สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รักคุณสมุนไพร Channel นะครับในส่วนของวันนี้รักคุณสมุนไพร Channel จะขอนำพาทุกท่านมาติดตามรับชมในส่วนของผักพื้นบ้านของเราอีกประเภทหนึ่งนั่นก็คือผักเม็กนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือจะเป็นในส่วนของยอดผักเม็กนะครับที่ตัดต้นออกไปแล้วแต่ถ้าว่าเหลือต่อทีนี้ในส่วนของยอดของผักเม็กนะครับเกิดขึ้นมาใหม่นะครับคุณผู้ชมดูเลยครับ ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยครับ คุณผู้ชมครับในส่วนของผักเม็กนี้นะครับมีประโยชน์มากนะครับ นอกจากจะใช้ในส่วนของเป็นผักนะครับรับประทานสดหรือว่า นำไปประกอบเมนูอาหารได้หลากหลายเมนูแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะนำยอดของผักเม็กนะครับมารับประทานสดๆนะครับ แกล้มกับในส่วนของเมนูลาบน้ำพริกต่างๆ ได้ดีเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ในส่วนของ ประโยชน์ทางด้านสมุนไพรไทยโบราณนะครับคุณผู้ชม ยอดผักเม็กนี้นะครับช่วยดูแลในเรื่องราวของขับลมนะครับ ช่วยขับลมนะครับคุณผู้ชม เราสามารถที่จะบริโภคสดได้เลย หรือว่ากินสดได้เลยนะครับคุณผู้ชมนี่คือในส่วนของผักเม็กนะครับ ผักเม็กสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นผักนะครับเป็นผักธรรมชาติที่เราสามารถที่จะรับประทานกับเมนูลาบเมนูน้ำพริกต่างๆนะครับของภาคอีสานนะครับ หรือว่าน้ำพริกทั่วไปของทุกภาคนะครับ แต่ที่จริงนะครับในส่วนของผักเม็กนี่ครับเราสามารถที่จะนำมารังสรรค์ประกอบเมนูอาหารเป็นผักได้หลากหลายอย่างหลากหลายเมนูเลยทีเดียวนะครับ แต่ที่สำคัญนั่นก็คือนะครับผักเม็กนะครับมี คุณและประโยชน์ทางสมุนไพรไทยโบราณนะครับ ยอดอ่อนแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเราสามารถที่จะเด็ดมารับประทานสดกับเมนูอาหารประเภทลาบแล้วก็น้ำพริกต่างๆได้เลยนะครับ แล้วก็ดูแลในเรื่องราวของช่วยขับลมนะครับคุณผู้ชมช่วยขับลมได้ดีเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมนี่คือประโยชน์ดีๆจากผักเม็กนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณผู้ชมที่รักทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนนะครับกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ